สวัสดีค่ะ พบกับ Hyundai Nakhonsawan นะคะ จามค่ะ วันนี้จามจะพามารีวิวรถยนต์รุ่นพิเศษจากทาง Hyundai นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามีเพียง 200 คันทั่วประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนรถยนต์รุ่นนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า Hyundai H-1 Impressive ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่ามีอะไรพิเศษบ้าง
ความพิเศษแรกนะคะ สีที่พิเศษค่ะ สีขาว Creamy White Track นะคะ ต้องบอกว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่หลายๆคนรอคอยเลยนะคะกระจังหน้า H1 2020 นะคะ ต้องบอกว่าให้ความสวยงามและหรูหราในสไตล์ของ H1 เลยค่ะล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะคะ ลายใหม่สวยงามนะคะ เพิ่มความเท่ขึ้นไปอีกค่ะ ไฟหน้า Auto Headlamp นะคะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติที่จะทำงานเมื่อเข้าสู่ภาวะที่มีแสงน้อยค่ะ ภายนอกแต่งด้วยสติกเกอร์ข้างนะคะ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวในสไตล์ Impressive ค่ะ สัญลักษณ์ Impressive ด้านท้ายนะคะ บ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ Impressive ค่ะภายในดีไซน์ลายไม้นะคะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มในแบบของ Impressive โดยเฉพาะค่ะ เบาะหัวหมอนเหมือนกับ Hyundai H-1 Deluxe ค่ะ พร้อมกับลายเบาะลายใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอีกต่างหากค่ะจอหน้า Pioneer Head Unit นะคะ เครื่องเสียงที่เชื่อมต่อไร้สายรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะจอด้านหลังระบบ Android นะคะ แยกการทำงานสองข้างนะคะ อยู่ด้านหลังเบาะคนขับและคนนั่งข้างค่ะและไฮไลท์สุดพิเศษเลยของ Hyundai H-1 Impressive นะคะ ก็คือ Dual Sunroof นะคะ Sunroof ที่สามารถเปิดกระจกรับลมได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ต้องบอกว่าเพิ่มความหรูหราขึ้นไปอีกนะคะสำหรับรถในสไตล์ MPV ที่สามารถเปิด Sunroof ได้ทั้งสองด้านนะคะ ต้องบอกว่าหาได้ยากเลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Hyundai H-1 Impressive นะคะ ต้องบอกว่าด้วยออปชั่นที่สุดแสนจะพิเศษนะคะ กับราคาที่แสนจะน่ารักเพียง 1,629,000 บาทนะคะ และด้วยจำนวนที่มีเพียง 200 คันทั่วประเทศนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มอง H1 แต่อยากได้เป็นสีขาวอยู่แล้วนะคะ ต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของให้ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาที่โชว์รูม Hyundai Nakhonsawan นะคะ หรือติดต่อผ่านแฟนเพจ Facebook Hyundai Nakhonsawan ก็ได้นะคะ หรือโทรเข้ามาที่ 056231555 ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Hyundai Nakhonsawan และจามต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ